วันนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์บนเวทีกับพี่ก้องนะครับ อายุน้อยร้อยล้านนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนมีร้อยล้านนะ แต่ว่าผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกโซเชียลแล้วก็พี่เขาอยากจะมาสัมภาษณ์นะครับ แกะรอยผมโอเค เดี๋ยวเราไปเจอเวทีว่าเขาจะถามอะไรผมบ้างครับ ปึ้ม
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับนะครับ เจ้าของกิจการ SME นะฮะ แล้วก็แฟนๆทุกคนนะฮะ เข้าสู่ BIG CAMERA X อายุน้อยร้อยล้านครับ สัมมนาฟรี Young Self-Made Millionaire ครับ วิดีโอคอนเทนต์เงินล้าน คุณเองก็ทำได้ด้วยอุปกรณ์และการเทคนิคตัดต่อแบบมืออาชีพครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ นี่ครับโปรดิวเซอร์ยุง อ้าว มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย <laughs> เดินมาตอนไหน สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่ก้อง
งั้น ผมขออนุญาตนั่งเลยนะครับ
เป็นเกียรติกับชีวิตครับพี่ก้องครับ
ครับ
ผมเป็นแฟนคลับอายุน้อยร้อยล้านนะครับ ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะได้รับเกียรติมา
โอ้
talk กับพี่ก้องครับ
ผมก็เป็นแฟนของโปรดิวเซอร์ยุงนะครับติดตามเพจของโปรดิวเซอร์ยุง
ครับพี่ โอ้เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติครับ
ทราบมาว่าตัวเลขของออนไลน์ของเราเนี่ยมันมีสถิติที่น่าสนใจเหมือนกันว่าจริงๆใน 100% เนี่ยมีคนที่ทำเป็นทำจริงเนี่ยเพียงแค่
ครับ
10% เท่านั้นเองนะครับอันนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ถ้าพี่น้องทุกท่านเป็น SME อยู่แถวนี้นะฮะทำธุรกิจอยู่และคิดว่าเราอยากจะเป็น 10% ที่มีความรู้เกี่ยวกับทำคอนเทนต์เก้าอี้เป็นของท่านแล้วครับ
ครับ
เชิญไหมครับพี่ อ๋อ
แล้วเป็นคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นมาเพื่อแก้ pain ให้ลูกค้า
ครับ
อย่างเช่นผมไปสอนคุณหมอ ตอนนี้ครับพี่ก้อง คุณหมอทั้งประเทศอ่ะ กระโดดออกมาสร้างแบรนด์ละ
ครับ
เพราะว่าผมเอา how to ของประเทศเกาหลี
อ๋อ
คือหมอศัลยกรรมของประเทศเกาหลีครับลุกขึ้นมาเหมือนรายการ Let Me In นะพี่
ครับ
ที่แบบว่าแปลงโฉมผู้หญิงคนนี้เคยฟันหลอปั๊บปั๊บปั๊บหน้าตาไม่สวยเลย แต่พอผ่านคุณหมอ โอป้าคนนี้แล้วเขาเปลี่ยนไปยังไงปึ้งเนี่ยครับที่ประเทศเราเนี่ยคุณหมอก็จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นนักสื่อสารมากขึ้น
ครับผม
ใช่ครับก็จะมาสร้างแบรนด์สร้าง channel ของตัวเองเพื่อทำเขาเรียกอะไรทำ give content
ฮะ
สอนคนไข้
อ๋อขีด
ใน
เส้นใต้คำนี้เลยนะครับ
ครับ
Give Content
give content ครับพี่ก้องมันคือคอนเทนต์ที่สร้างมาแล้วให้ชาวบ้าน
คือ ครับ
มันเช่นสมมติครับในทุกธุรกิจในทุก business อ่ะมันจะมี how to ในแต่ละบ้านอยู่ อย่างเช่นหมอคนที่รู้ดีเรื่องศัลยกรรมที่สุดก็คือหมอถูกไหมฮะอย่างเช่นอ่ะถ้าสมมติใครจะทำนมในที่นี้ใครจะทำนม ถ้าไปถามเพื่อนๆด้วยกันก็อาจจะแบบได้เรื่องได้ how to บางอย่างได้ information บางอย่างแต่
ครับ
สิ่งที่คนที่จะเคาะแล้วดีที่สุดก็คือหมอศัลยกรรม
ครับ
ใช่ไหมฮะตอบคำถามดีที่สุด อย่างผมจะซ่อมรถเนี่ยหน้าฝนตอนเนี้ยหน้าฝนว่าฝนตกเยอะๆปั๊บจะเปลี่ยนยางอะไรดีก็ต้องเจ้าของอู่ซ่อมรถ หรือว่าคนที่ทำหน้าที่เป็นช่างซ่อมใช่ไหมครับก็ออกมาให้
ครับ
how to คน เนี่ยแหละครับคือคอนเทนต์ที่ผมไปสอนผู้ประกอบการ อันที่3นี่สำคัญมากเลยครับพี่ก้องก็คือคิดละ research ละอันที่3ก็คือทำ
ทำ
เอางี้แบบง่ายๆเลยก็คือมึงคิดอย่างเดียวถ้ามึงไม่ทำเนี่ยมึงไม่มีทางได้
ฮะ
ใช่ไหมครับผมจะเริ่มต้นจากการถ่ายทำเองก่อน
ครับ
ทำตัวเป็นคนทางบ้านเลยพี่เริ่มตั้งกล้องถ่ายทำเองแล้วก็ตัดต่อในมือถือก่อนสอนคน
เห็นตอนแรกโปรดิวเซอร์ยุงสอนตัดต่อในมือถือ
มือถือก่อน ตอนแรกมือถือก่อนเพราะว่าพี่น้องส่วนใหญ่ไม่ได้มีอุปกรณ์แบบนี้
ครับ
แล้วเมื่อก่อนนะครับอุปกรณ์กล้องแบบนี้มันจับต้องยากมาก
มันแพงมันแพง
พี่ก้องมันแพงพี่ก้องคนส่วนใหญ่มีแค่มือถือเราคิดว่าเฮ้ยถ้ามือถือมันสามารถทำอะไรได้บ้างวะก็เลยคิดค้นไอ้ KineMaster ไอ้ที่ตัดต่อง่ายๆครับแล้วสอนคนนั่นแหละครับเป็นเหตุของการเรียนทุกวันนี้มีคนเรียนทางออนไลน์ประมาณ
ครับ
40,000 ชีวิต
ครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าในเมื่อทุกคนใช้มือถือถ่ายเราต้องก้าวอีก
ใช่
step
ใช่เพราะว่ามือถือมันตัดต่อได้แค่นาที2นาทีแล้วก็อันนี้แล้วมันเหมาะกับ TikTok
ครับ
มันไม่ได้เหมาะกับการทำ YouTube อะครับพี่แบบอะไรยาวๆเงี้ย
ครับไม่ได้เหมาะสำหรับสิ่งที่จะสร้างรายได้ที่เป็นงานประณีตแล้วกัน
ใช่ครับพี่ ใช่ครับงานประณีตถูกต้อง
ใช้ฟีเจอร์ได้เยอะกว่าไหม
ทุกวันนี้ก็เลยต้องเนี่ยครับสอนให้เขาขับเคลื่อนมาใช้อะสมมุติว่าต้องซื้อคอมจะซื้อ Mac ก็ซื้อ Mac ซื้อ PC ซื้อ PC แต่อุปกรณ์ต้อง professional
ครับ
เพราะว่ามันต้องแบกคอนเทนต์มันอย่างที่บอกครับคือทุกวันนี้ผมจะสอนให้ทุกคนทำเหมือนช่องทีวีคือเราเกิดมากับช่องทีวี ผังเราพี่ก้องก็เป็นก็คือจะไม่มีทางว่าง
ครับ
แต่ว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ทำบ้างไม่ทำบ้างเห็นไหมฮะไทม์ไลน์เขาก็แบบแหว่งแหว่งไปพอแหว่งแหว่งไปเหมือนต้นไม้ไม่ได้รดน้ำต้นไม้มันก็ engage มันก็ drop
อ๋อ consistency ความซับความถี่
ใช่ ใช่ความถี่
เออ
มันตกเขาก็พอความถี่ตกก็ไม่ทำแล้วแพ้กลางทางเราก็เลยเนี่ยแหละต้องสอนเขาว่าเฮ้ย ทำให้มันแน่นอนมีอุปกรณ์ที่มันทำสร้างให้มันเป็นความถี่มีทีมงานทำกันชัดเจนและมีไทม์ไลน์กำหนด
ก็โปรดิวเซอร์ยุงหมายความว่าขอให้ทำ
ครับ
ไอ้ทำที่ว่าเนี่ยทำแล้วต้องทำทีๆด้วย
ทำถี่ๆด้วยครับ
เออ
อ่ะสมมุติผมถามพี่ก้องได้ไหมครับ
ครับ
พี่ก้อง channel พี่ก้องมีวันไหนไม่ทำไหมครับคนที่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวพี่ก้อง
ว้าย ก็ทำทุกวันนะ
ทำทุกวันนะผมเข้าไปส่องช่องพี่ก้องก็คือจะมีคอนเทนต์ทุกวัน
เออ ครับ
แล้วมีคอนเทนต์เป็น give content ด้วยที่ผมรู้เลยว่าทำไมพี่ก้องประสบความสำเร็จคือพี่ก้องมี
ฮะ
give content สอนคนให้ความรู้คนเยอะมาก
ครับ
ใช่ครับ
สาธุ
เนี่ย สาธุคือเข้าใจเลยว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะ
ฮะ ฮะ
จะแจ้งเกิดบนโลกโซเชียลอ่ะหนึ่งเลยบางทีไม่ต้องร้ายก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบมาแบบโชว์นู่นโชว์นี่หรือปากร้ายก็ได้
ครับ
บางทีเราทำ give content หรือเขาเรียกว่าอะไรที่มีประโยชน์ต่อคนอ่ะคนจะกดแชร์จะกดไลค์จะเอาใจช่วยแบบ channel พี่ก้องและอีกหลายๆหลายๆ
ครับ
channel
ครับผมโอ้ขอบคุณมากๆฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
อ่ะต้องทำ
ต้องทำ production ต้องมี
อ่า
production อันที่ 3 ก็คือลงมือเลย เรียนรู้ครับถ่ายไม่เป็นให้ถ่ายเป็น
ครับ
อุปกรณ์พวกนี้จริง ๆ มันยากอ่ะสำหรับผมนะ กล้องใส่เลนส์ยังไง ปุ๊ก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 เอาขาตั้งกล้องปั๊บเข้าระบบไลฟ์ยังไงสตรีมมิ่งยังไงเข้ากับคอมเข้ากับ YouTube เข้ากับ Facebook อันเนี้ยยาก แต่ ตอนเนี้ยครับมันไม่ได้อะคือถ้าไม่เรียนรู้ไอ้เครื่องมือเหล่านี้นะครับเราก็จะข้ามมันไม่ได้
ครับ
ดังนั้นไอ้จักรยานที่เราขี่ลงถนนไม่เป็น อะไรที่ทำให้เป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในที่นี้ ถ้าอยากจะรอดในยุคนี้ทำให้เป็นซะ อันที่4เนี่ยมันเป็นการ manage คน management ก็คือ manage คน manage เงิน manage ค่าใช้จ่าย manage เวลา นะครับก็คือการวางผัง การวางคน การวางแผนการถ่ายทำแหละครับพี่ก้อง เราจะต้องวางแผนหนึ่งเลยเวลาทำมาหากินทำอะไรวะปั๊บเวลาดูแลช่อง channel ของเรา เวลาเราทำคอนเทนต์มันจะแบ่งเป็นเวลาแล้วก็จัดวางมันทำมันให้เกิดขึ้น
ทำ
มันเขาเรียกว่า มันสานต่อกับไอ้ production นี่แหละครับพี่
อันนี้สำคัญครับอาจารย์
ครับ
คือพวกเราเองอ่ะ ทำธุรกิจก็วุ่นอยู่แล้ว
วุ่น ใช่
และถ้าต้องแบ่งตัวเองออกมาเนี่ยเพื่อทำคอนเทนต์เนี่ยไอ้จัดเวลาที่โปรดิวเซอร์ยุงบอกเนี่ยจัดยังไงครับ
ใช่
ถ้าใช้ทีมเนี่ยต้องมีทีมกี่คนแต่ละคนมีหน้าที่อะไรบ้างครับ
อย่างทีมของผมเนี่ยผมจะมีบ้านที่เรียกว่า in house เลยครับพี่ก็คือเป็นหน่วยหน่วยหนึ่งถ้าเป็นบ้านผมที่จิมแกรมมี่ก็เป็นหน่วย PR หน่วย Marketing ก็คือหน่วยสร้างภาพ หน่วยสร้างภาพไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพนิ่ง Product ไม่ว่าจะทำแบนเนอร์ภาพนิ่งโปรโมชั่นหรืออะไรก็ตามครับพี่ แต่ตอนนี้เราจะต้องทำอีกสิ่งหนึ่งคือวิดีโอโฆษณา สำหรับผมนะครับคอนเทนต์ก็จะมีวิดีโอที่แบบ hard sell เลยนะครับทำเป็นแบบโฆษณาเพื่อขายเลยกับโฆษณาอีกอันนึงก็คือเป็นคอนเทนต์เพื่อ give สองเรื่องทำ parallel กัน
ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่หล่อเลี้ยงอยู่ในช่องของเรา
ใช่ใน channel ของเรา
อ๋อมีอะไรนะครับ
give content ครับ
ครับ
give content กับอีกอันนึงก็คือ ad โฆษณาเลย
สองอันนี้ต่างกันยังไงครับ
สองอันนี้
Give Content กับ ad โฆษณา
give content ไม่หวังผลตอบแทนเท่าไหร่ เป็นเหมือนแบบทำไปแล้ว สมมุตินะครับผมเป็นช่างซ่อมรถ
ครับ
ผมก็จะให้ความรู้เรื่องการเลือกรถ เช่นรถมือสองเลือกยังไง มาดูนะครับ นี่รอยแบบนี้นะครับ มีเคยผ่านการชนมาแล้วนะครับ ดีปั๊บ ถ้าจะดูรถมือสองที่ดีให้ดูตรงนี้นะครับ จะได้ไม่โดนรถสีเทาอะไรว่าไป get ไหมฮะ สอนการดูรถแล้วก็ถ้าดูไม่เป็นแวะมาที่อู่พี่นะครับ ก็อาจจะปิดการขายนิดเดียว
ครับ
แต่ถ้าเป็น ad โฆษณานี่ก็แบบขายเต็มที่ปั๊บมาเลยตอนนี้นะครับซื้อตอนนี้แล้วก็ซื้อ 2 แถม 1 โปรโมชั่นตอนนี้พิเศษนั้นอะไรก็เป็นโปรโมชั่นไป
อ๋อนั่นหมายความว่าโปรโมชั่นก็คือขายของ
ขายของเลยขายของคือขายชัดเจน
ถ้า Give Content ก็คือว่ามาบ่อยๆให้ประโยชน์แก่ผู้คน
ใช่ ใช่ครับ
ไอ้วิดีโอไอ้ที่ขายของควรกี่นาที Give Content ควรกี่นาทีครับ
โอเคสำหรับผมนะครับ ตอนนี้ โลกตอนนี้ผมจับไม่ได้จับทางไม่ถูกแล้วพี่ก้องคือมันไปเร็วเหลือเกิน อย่างผมเนี่ยก็คือไอ give content ของผมบ้านผมนะครับทำยาวเลย บ้านผมนี่ทำ3 นาทีแล้วก็ยาวครึ่งชั่วโมงยังเคยทำเลยครับ คลิปครึ่งชั่วโมงยังมีคนกดไลค์แบบเป็นแสนเลย แต่ในขณะที่โฆษณาไอ้แบบ hard sell อันหลังอะไอ้ที่เป็น ad โฆษณายิ่งสั้นยิ่งดี สำหรับผมนะ เพราะว่ามันต้องไป boost โฆษณา คนไม่ชอบดูการขายอะไรยาวๆพี่ก้อง ดังนั้นก็ต้องทำให้มันกระชับไวแล้วก็ข้อมูลครบถ้วน
อ๋อ ก็คือ ad ก็คือไปทำสั้นๆ แล้วยิงคนเข้ามา แล้วก็มาดู
ใช่
give content ของเรา
ใช่ครับ สุดท้ายมันต้องช่วยกัน ก็คือไอตัว ad โฆษณาเนี่ยมันมีหน้าที่ยิงให้คนสนใจ
ครับ
สุดท้ายล่อคนเข้ามาเสร็จปั๊บก็ให้เขามาดูรีวิว มาดู give content ในช่อง พอเชื่อถือเชื่อถือเชื่อถือเสร็จปั๊บการปิดการขายมันง่ายลงละ
อ๋อ
มันเหมือนการนวดเขาแล้วสุดท้ายแล้วใจเขาอ่อนแล้ว
ครับ
ค่อยปิดการขายครับ อันนี้สุดท้ายละ
อ่า
อีกอันหนึ่งสุดท้ายเลย มันก็คือการวางไอ้สี่ข้อที่ผ่านมามันคือปัจจุบัน การวางปัจจุบันครับ สุดท้ายเลยคือ analysis ก็คือวิเคราะห์ว่าในอนาคตเนี่ย3 เดือนข้างหน้าเราจะไปต่อยังไงวะ6 เดือนข้างหน้าเราจะทำอะไรต่อวะ คือ ไอ้ข้อ 5 นี่คือการคิดล่วงหน้าแล้วเดา เดาเช่น เฮ้ยเทรนด์ในอนาคต เช่นจะต้องเฮ้ยเราจะต้องใช้ไลฟ์สดนะ KOL กำลังมาKey Opinion Leader กำลังมา ดังนั้น เฮ้ยเทรนด์ของการไลฟ์สดมันมาแล้ว เราต้องเรียนรู้ไอ้อุปกรณ์เหล่านี้แล้วทำไลฟ์สดมันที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 อะไรแบบนี้ครับพี่
โปรดิวเซอร์ยุงต้องถามว่าอย่างพวกเราเมื่อกี้ผมขออนุญาตย้อนกลับมานะครับว่าจริงๆแล้วคือโปรดิวเซอร์ยุงบอกว่าเราควรจะทำ
ครับ
give content แล้วก็ทำโฆษณาของเราไว้ยิงเนี่ยนะครับไอ้คอนเทนต์ในเพจของเราเนี่ยที่ใช้
ครับ ครับ ครับ
in-house ของเราทำเองเนี่ยสัปดาห์หนึ่งควรจะมีสักกี่คอนเทนต์ครับ
โอเคสำหรับผมนะพี่สำหรับบ้านผมนะ
ครับ
สำหรับบ้านผมเนี่ยจริง ๆ ควรมีทุกวันเลย
ครับ
คือถ้าอยากให้แฟนเพจน่าเชื่อถือ อยากให้แฟนเพจโตเร็วๆ channel โตเร็ว ผมว่าอย่างน้อยนะครับ ควรจะมีทุกวัน แต่ถ้าบ้านใหม่มือสมัครเล่น ผมคิดว่า 3 วันมี1คอนเทนต์พี่ก้อง
3 วันมี1คอนเทนต์
คือ late แล้วนะ3วันนี้คือ late แล้ว
ฮะ
3วัน1วิดีโอ
ครับ
3วัน1วิดีโอ แต่ว่าคอนเทนต์ต้องมีทุกวัน เช่นสมมติว่าภาพนิ่ง สมมติ Facebook แล้วกันนะพี่นะ
อืม
Facebook วันหนึ่งภาพนิ่งสร้างตั้งหลายได้ตั้งหลายอัน
ครับ
ต้องมีคือต้องมีรดน้ำต้นไม้ทุกวันไม่ปล่อย
ครับ
channel ร้าง
ทุกวันมีคอนเทนต์ลงแต่วิดีโอควรมีสัปดาห์ละ2
ครับ ใช่ครับ
ที่เหลือก็เป็นภาพนิ่งเป็นบทความก็ว่ากันไป
ใช่ ใช่ครับพี่
อ๋ออันนี้แนะนำ
ยังไงก็ต้องสร้างการเข้าถึง
ครับผม
ครับพี่
และอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่างั้นพวกเราเองเริ่มต้นสำหรับ SME นะครับเราควรมีทีมงานกี่คนเงินเดือนเท่าไหร่ตำแหน่งอะไรบ้าง
โอ้โหอันนี้ลึกจัดเลยพี่ ควรจะรับเด็กใหม่สำหรับผมนะ
ครับ
ผมว่าควรจะรับน้องๆน้องๆตอนนี้ตกงานเต็มเลย เด็กๆที่จบมาจากมหาวิทยาลัยตกงานเยอะแยะเต็มไปหมด วิธีการคือผมจะเข้าไปหาจ็อบไทย ผมบอกสูตรเลย ผมเข้าไปจ็อบไทยแล้วผมจะ research เลยบอกว่าเฮ้ยผมจะ search เลย ผมจะพิมพ์มาว่าตัดต่อเป็น ครีเอทีฟถ่ายได้ตัดได้คิดเป็น
เออ
ถ้าจนจะรับเป็นพิเศษ จริง
<laughs>
ๆ พี่แล้วก็รับเขาเข้าทำงานกับเราเลยก็คือสตาร์ท15,000 บาท
ตามมาตรฐานกฎหมาย
ตามมาตรฐานกฎหมายก่อน
เออ
จากนั้นน่ะสิ่งที่เข้มข้นกว่านั้นคือ คุณจะต้องปั้นเขา คุณต้องปั้นเขาให้สามารถ เป็นครีเอทีฟและรู้จักแบรนด์ของเราให้ดีที่สุด
ครับ
แล้วจากนั้นค่อยต่อรองก็คือ แล้วแต่ตกลงครับ อาจจะเป็นสวิตเป็นผ่านโปรแล้วเป็น17,000 18,000 20,000แล้วแต่เรากำลังทรัพย์เรา
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ แต่ว่าเบื้องต้นเลยรับที่ 15,000เบื้องต้นนะครับ
ฮะ
ผมอยากให้มี 2 คนสำหรับ SME
ครับ
นะครับหนึ่งเลยก็คือเขาทำแล้วเป็นอย่างนี้นะครับหนึ่งคนเนี้ยเป็น multi skill ไม่ใช่ว่า 1 คนรับมาเป็นกราฟิกคนเดียวนะหนึ่งคนเนี้ยเป็นครีเอทีฟทำภาพนิ่งได้ด้วย ตัดต่อได้ด้วย ถ่ายได้ด้วย
เออ
คือเป็น multi skill เลยคือเขาทำได้หมดเลย แล้วก็ทำผลัดกันพี่ก้อง
ครับ
ก็คือคนนี้ทำวันจันทร์อีกคนหนึ่งทำวันพุธวันพุธเสร็จปั๊บอีกคนคนแรกเนี่ยทำวันศุกร์อีก
ครับ
คือสวิตช์กันนะครับพี่
อ๋อ
อย่างน้อยผมขอ2คน
ครับ
ใช่ครับ
เออ
ผมเชื่อว่าในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์มันไม่มีใครเก่งได้ต้น
ครับ
ต้องเรียนรู้แล้วก็เราเองก็ต้องออกแรง เพราะเราต้องเป็นคนเอาง่ายๆครับพอเราจ้างเขาแล้วน้องๆแล้วน้องๆก็จะเป็นแขนเป็นขาให้เราส่วนเรายังไงก็ต้องเป็นผู้นำคอนเทนต์จะไม่ใช่บอกเฮ้ยน้องๆคิดไม่ใช่
ครับ
น้องๆเขาไม่รู้จักแบรนด์เราไม่รู้จัก product เรามากเท่าตัวเราเอง
ครับ มี5ข้อแล้วย้ำอีกทีนะครับ
ครับ
1คือต้องรู้
ครับ
ว่าเราจะขายอะไรอันที่2คือ
ครับ
เรามีดีอะไร
ใช่ครับพี่ อันที่ 3คือทำ
อันที่ 3ทำเลย
production เลยลุยเลย
เออ ครับ
อันที่ 4 ก็คือ manage
ครับ
เวลา manage เงิน manage คนให้อยู่นะครับ
อ่า
แล้วสุดท้ายคือวางแผน
ครับ เออ
ว่าเฮ้ย3เดือนทำอะไรวะ
เออ
ปั๊บ6เดือนจะลุยยังไงต่อ ปีหนึ่งทำอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมีจุดหมายแล้วเราไปแล้วไม่แกว่ง
อ๋อ อ่
ครับ
ตอนนี้กลับมาที่แบรนด์แล้ววิธีคิดอยากจะทำหนังโฆษณาของเราเอง
อ่ะฮะ
ต้องคิดยังไงให้ขายของได้
หนังโฆษณาของผมใช่ไหมฮะโอ้โหพี่หนังโฆษณามันกว้างมากเลยอะ
เอาอะไรก็ได้ที่ทำให้ขายของเพราะว่าวันนี้เรามาได้เรื่องของคอนเทนต์สร้างเงินล้านทำได้ด้วยวิดีโอด้วยเครื่องมือและตัดต่อแบบมืออาชีพ
ครับพี่ ครับ
ฮะ
อย่างหนังโฆษณาของผมผมจะทำโฆษณาสมมุตินะตอนนี้โฆษณาสำหรับโซเชียลนะผมจะทำ3แบบ
โฆษณาอันนี้
โฆษณานะครับ
ขีดเส้นใต้นะครับถ้าพวกเราจะทำ ad ไว้ยิงโฆษณาในออนไลน์ของเรา
ครับพี่ ครับพี่
ในแบบที่ทำเอง Home Use เลย
ครับ แบบ home use เลยครับอย่างบ้านผมเวลาทำให้ผู้ประกอบการ ผมจะทำ3แบบเพื่อยิง ad
คิดตังค์เขากี่บาท
เอาตรงๆก็บอกไม่ได้ฮะแล้วแต่เจ้าที่มีกำลังทรัพย์โอเค
โอเค
จะทำ3คือเราจะคิดว่าเราทำโฆษณาตัวเดียวแล้ว work ถูกไหมครับพี่แต่สำหรับผมคือ3ตัว3ตัวทำหน้าที่ต่างกันเลยนะครับ1ตัวแรกผมจะทำหน้าที่ก็คือกลับมาเรื่องเดิม
ครับ
give content
เออ
สมมุติผมจะถ่ายเสื้อเชิ้ต GQ ผมก็จะทำเฮ้ยเสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งมึงใส่ทำอะไรได้บ้างใส่สมัครงานปั๊บใส่ทำนี่ปั๊บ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 ใส่ไปงานแต่งใส่ไปจีบสาวปุ๊บปุ๊บเอา
ออ
give content ว่าเสื้อตัวหนึ่งมันทำอะไรได้บ้าง
ครับ
กูเวียงไปหาคนก่อนเช่นปั๊บเฮ้ยถ้าใส่เสื้อเชิ้ตหล่อสมัครงานเฮ้ยมึง advertise เว้ย
อ๋อโอเคดูดี
get ไหมฮะปั๊บปั๊บจีบสาว
อ๋อดูเนี้ยบ
ปั๊บ โอเคปั๊บเฮ้ยปั๊บเสื้อตัวหนึ่งปั๊บถ้ากาแฟมึงหกระหว่างทาง ปั๊บ
ก็เลอะดิ
อะไรว่าไปคุยงานอยู่ปั๊บ เฮ้ยกาแฟหกหมดความน่าเชื่อถือแต่ตัวนี้มึงซับได้เลยแล้วหล่อทันทีอะไรว่าไปทำให้รู้ว่าเฮ้ยไอเสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งแม่งได้ขนาดนี้เลยวะบางทีมุมเราไม่ได้คิด
ครับ ครับ
อันนี้คือ give content ก่อนยังไม่ขาย
ครับ
ไม่ขายครับเหวี่ยงไปก่อนไปดูว่าใครสนใจไอเสื้อเชิ้ตตัวนี้บ้าง
เออ
นะนี่วิดีโอตัวแรกนะครับวิดีโอตัวที่2ผมก็จะมาทำวิดีโอขายเลยพี่ก้อง
ครับ
ทำวิดีโอขายเลยคือโปรโมชั่นสมมติ GQ เสื้อเชิ้ตตัวเนี้ยซื้อ1อีกตัวหนึ่งซื้อในครึ่งราคา
ครับ
ก็เหวี่ยงไปเลย hard sell
โปรโมชั่น
ทำวิดีโอโปรโมชั่นแบบจริงๆถึงเวลาขายต้องขาย
ครับ
แต่เวลาผมจะแบ่งงบผมจะแบ่งงบเป็น3ชิ้นไงพี่
ครับ
3 ad โฆษณาตัวสุดท้ายผมก็จะทำง่ายที่สุดก็คือ testimonial
เออ
ก็คือใครใส่เสื้อตัวนี้บ้าง
ครับ
ก็ที่เราเห็นสมมติใน GQ ก็มีคนแก่ใส่มีคนแบบ artist ใส่มีแบบนี้ใส่ตึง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 ใครๆก็ใส่ GQ
ครับ
ก็ testimonial มันก็เป็นตัวการันตีทำให้เขาเรียกว่าอะไรการตัดสินใจของลูกค้าง่ายขึ้นผมก็จะแบ่งงบบอกลูกค้าว่าเฮ้ยแบ่งงบยิง
ครับ
สมมติยิง100อะครับยิง100ก็แบ่งเป็น3ก้อนแล้วก็ยิง test ไป
อ๋อ test ก่อนอ๋อครับ
ใช่ครับ ยิง test ก่อนแล้วค่อยตั้งงบสุดท้ายครับเอาไว้ยิงไอ้ตัวที่2ก็คือปิดการขายนี่แหละ ใช่มันจะไม่ใช่แบบตัวทำตัวเดียวแล้วก็ยิงแม่งตะบี้ตะบัน100
อ๋อ
บาท100 บาท
ครับ
เราจะต้องทำบ้านผมแล้วกันนะครับเป็นสูตรบ้านผมก็คือทำอย่างน้อย3ตัวเพื่อยิงดูตลาด
อ๋อครับ
ใช่ครับใช่ครับ
และอันนี้คือแนะนำให้เรา production เอง
แนะนำให้ถ้ามีกำลังทรัพย์นะครับวิดีโอเกี่ยวที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์จริงๆเลยนะจ้าง
ครับ จ้าง
ตัวไหนที่ต้องจ้างถ้ามีงบจ้าง
อ๋อ
แต่ถ้าตัวไหนทำเองได้เช่น testimonial ทำเอง
ครับ
ไอตัวที่ต้องเก็บ testimonial ทำเองแต่ไอตัวไหนจ้างจ้างครับเพราะมาเอาตรงบางอย่างมันเกินมันต้องการความน่าเชื่อถือ
เออ
นะครับสมมุติถ้าเราเป็นผู้ประกอบการสมมุติเราเป็น SME ระดับต้นๆอันเนี้ยเราทำเองบ้างจ้างบ้างแต่ถ้าแบบโอ้เรารวยแล้วเรามีแบบ100
ครับ
ล้านแล้วปั๊บจ้างเลยครับ
ครับ
เดี๋ยว สิ่งที่ให้สิ่งที่ใช้ไปกลับมาแน่นอนงานที่ผมสัมภาษณ์บนเวทีเมื่อกี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่นี้นะนี่ผมพักลงมาฉี่นะจริงๆมีต่อพี่ก้องนะครับอายุน้อยล้านสัมภาษณ์ผมต่อเดี๋ยวเก็บภาพไปให้ดูพรุ่งนี้ต่อแล้วกันนะครับดังนั้นถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีประโยชน์กดแชร์ please กดแชร์กดแชร์กดแชร์ please กดแชร์เข้าใจว่ากดแชร์ไหมกดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกคลิปหนึ่งเป็นภาคต่อนะครับอายุน้อยร้อยล้านกับ BIG CAMERA นะครับในวันพรุ่งนี้ติดตามชมนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ